สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับค่ำคืนนี้วันลอยกระทงนะครับ ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เช่นเดียวกันนะครับทุกคลิปที่ผมทำลงช่องทาง YouTube นะครับ ผมไม่มีสคริปต์นะครับผมหยิบองค์ไหนขึ้นมาได้นี่ผมมาทำคอนเทนต์ลงช่องทาง YouTube นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ จะยู่จะยับ จะย่นนะครับส่วนเนื้อหาวันนะนี่จะออกขาวอมเหลืองนะครับ พื้นผิวพระเนื้อหานี่จะแห้งนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับเม็ดมวลสารนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ล่ำสันใหญ่ชัดเจนนะครับสังเกตเห็นเส้นซุ้มครอบแก้วนะครับตะแคงดูนี่จะอวบใหญ่แล้วก็จะลึกนะครับส่วนองค์พระนี่ตะแคงดูจะสังเกตเห็นใบหูนะครับ ลำคอนี่จะลางๆหน้าอกนี่ก็จะเป็นอกกระบอกนะครับจะเห็นเส้นจีวรตรงข้อศอกเลยนะครับเส้นแซมทั้งสองเส้นก็เช่นเดียวกันนะครับด้านข้างนี่สังเกตดูนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่ ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับตะแคงดูนี่องค์พระก็จะลึกนะครับ ส่วนด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับรอยแตกรอยแยกเม็ดมวลสารนะครับโรยตัวเม็ดเล็กๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับส่วนด้านหลังนี่สังเกตเห็นนะครับ เม็ดมวลสารนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ด้านข้างด้านนะครับสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวรอยแตกรอยแยกมวลสารกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวตะแคงดูด้านข้างที่เราสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับส่วนองค์พระก็จะลึกนะครับด้านบนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ขอบตัดด้านบนนะครับขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ด้านบนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นรอยแตกรอยแยกนะครับ ด้านล่างเห็นเห็นนะครับ รอยแตกรอยแยกมวลสารหลุดล่อน ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับสังเกตเห็นร่องรอยลักน้ำเกลี้ยงนะครับ ยังหลงเหลือในร่องแขนเลยนะครับมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่อวบใหญ่ล่ำสันชัดเจนนะครับสังเกตเห็นเส้นซุ้มครอบแก้วนะครับ จะอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงามเนื้อหานี่ก็จะแห้ง จะฟูจะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับเห็นเม็ดมวลสารนะครับ พระเกศนี่จะเรียวใหญ่นะครับ แทงจรดซุ้มนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นใบหูนะครับ พยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนไม่ว่าจะเป็นการอธิบายก็ดีนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ การอธิบายผิดบ้างถูกบ้างนะครับหรือเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับฐานชั้นล่างนี่ จะหนาคล้ายๆกับ หมอนรองทางรถไฟเลยนะครับคล้ายๆกับแผ่นกระดานเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับผมแค่ออกมาให้แนวทางนะครับเนื้อหานี่จะเนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับ เห็นนะครับ ร่องฐานชั้นล่างนี่ก็จะลึกเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับมวลสารนี่เม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดองค์นี้ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เห็นขอบตัดด้านข้างนะครับเส้นแม่ครับแม่พิมพ์นี่จะวิ่งจากข้างบนลงมาด้านล่างเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับจะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับทางช่องเบญจวรรณ Channel เรานี่ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาก่อนนะครับ จากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ เม็ดดำๆนี่สันนิษฐานน่าจะเป็นขี้ยุงนะครับ สังเกตเห็นนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับสันนิษฐานน่าจะเป็นขี้ยุงนะครับ มวลสารต่างๆนี่โรยตัวกระจายกระจาย ทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับส่วนเนื้อหานี่ก็จะเนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะย่นนะครับเห็นนะครับ มวลสารต่างๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายนะครับ เป็นเม็ดเป็นผดขึ้นมานี่สันนิษฐานน่าจะเป็นขี้ยุงมาขี้ไว้นะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับ ด้านข้างด้านนะครับ สังเกตเห็นก้อนมวลสารนะครับปูนเปลือกหอยนะครับสังเกตเห็นขาวๆนี่นะครับ คล้ายๆกับฟันฉลามเลยนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามหรือผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับ เพจเบญจวรรณเราเปิดเช่าบูชาราคากลางนะครับไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับมีกลุ่มและบุคคลเอาของสนาม หรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับจะมีความเป็นไปได้หรือครับ มาเปิดราคาต่ำๆนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ไม่ใช่พระสร้างใหม่นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ เห็นนะครับสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระนะครับร่องแขนนี่ก็จะลึกนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับค่ำคืนนี้วันลอยกระทงนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับครอบครัวที่บ้านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกๆท่าน